เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คนปลูกต้นไม้ในบ้านต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ ปัญหาต้นไม้ที่ปลูกไว้ใกล้กับตัวบ้านมากเกินไป รวมถึงต้นไม้ที่ใกล้กับรั้วนะครับ มันอาจจะไปลุกล้ำเขตพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องมีการดูแลนะครับ อย่างตัวอย่างต้นไม้ที่ขึ้นข้างบ้านเนี่ย บางครั้งเราก็รู้สึกเสียดายนะ ปลูกมาตั้งนานนะครับ จะตัดทิ้งก็รู้สึกเสียดาย แต่ผมบอกว่าลักษณะแบบนี้เราควรตัดสินใจที่จะตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าข้อเสียเนี่ยมันมากกว่าข้อดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลำต้นหรือว่าขนาดของตัวรากที่มันอาจจะชอนไชไปโดนโครงสร้างของตัวบ้านนะครับ เวลาลมพายุฝนตกเนี่ยอาจจะไปชนตัวบ้าน น้ำฝนต่างๆอาจจะเข้าบ้านได้ รวมถึงเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้ายนะ พวกงูพวกหนูพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็นจุดนะครับที่จะทำให้สัตว์ร้ายเนี่ยเข้าบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างต้นไผ่หวานตัวนี้ผมปลูกไว้เมื่อ2ปีก่อนนะครับ เพื่อที่จะไว้กินหน่อเขานะ ได้กินมาหลายรอบมากเลยนะครับ เขาออกหน่อเร็ว แล้วก็ต้นของเขาเนี่ยก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลย เพราะเขาก็โตเร็วเหมือนกันนะ ไปลุกล้ำที่เพื่อนบ้านรวมถึงไปโดนในส่วนของรั้วของเรานะ เป็นรั้วเมทัลชีตก็ทำให้เกิดความเสียหายได้นะ ผมก็เลยทำการตัดนะครับ แต่งกิ่งทั้งหมดเนี่ยออกนะ ส่วนที่มันจะไปลุกล้ำเพื่อนบ้านเนี่ยก็ตัดออก อนาคตถ้าเกิดมาใหม่เราก็ต้องคอยดูแลนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เพราะต้นไผ่จริงๆเนี่ยก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีข้อเสียนะครับ เราก็ต้องลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ โดยเครื่องมือที่ผมใช้ในการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลื่อยโซ่บาร์ขนาด 8 นิ้วของ Pumpkin นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 50298 นะครับ เป็นเลื่อยโซ่ที่สามารถใช้ในงานหนักได้นะครับ มอเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน ซึ่งจะให้กำลังแล้วก็เกิดความร้อนเนี่ยได้น้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ในงานหนักๆได้เลยครับ สามารถใช้งานร่วมกับตัวแบตเตอรี่ของเครื่องมือช่างของ Pumpkin ได้เลยนะครับ มีความเร็วรอบเนี่ยสูงสุดถึง 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ สามารถตัดไม้ที่เป็นท่อนใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งนะครับตัวนี้ ข้อดีของเลื่อยโซ่บาร์8นิ้วของ Pumpkin รุ่นนี้นะครับ เราสามารถตัดแบบแห้งได้เลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นะ เพราะตัวนี้เขาจะไม่มีกระปุกใส่น้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นะครับ เราอาจจะฉีดเป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับ ที่ตัวบาร์โซ่สักนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยตัดได้ smooth หรือว่าไม่ติดขัดครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับ อยู่สักประมาณ 1.4 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ทำให้เราใช้งานได้ระยะยาวนานไม่เมื่อยมือครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าถึกทนเลยนะครับ ผมใช้งานตัดต้นไม้1ต้นรวมถึงกิ่งไผ่ต่างๆที่เห็นนะครับ ใช้งานแบตเตอรี่ 4 แอมป์เนี่ยลดไปแค่1ขีดเท่านั้นเองนะครับ พร้อมกับท่านใดนะครับต้องการตัดแต่งกิ่งไม้สูงเนี่ยเขาก็จะมีด้ามต่อเนี่ยแยกมาให้ด้วยนะ จะใช้งานก็สามารถซื้อแยกได้ครับ ดังนั้นท่านใดเนี่ยมีต้นไม้ที่บ้านเยอะๆ แล้วอยากจะหาเครื่องมือนะครับในการตัดแต่งกิ่งไม้เนี่ยของ Pumpkin รุ่น 50298 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะ พร้อมกับราคาของเขาเนี่ยอยู่สักประมาณ 1,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ลองดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ครับ